เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออก
สวัสดีครับผม B Hi-lander นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำรถลูกค้านะครับที่เตรียมส่งมอบนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมเนาะนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ Cab 4นะครับหรือว่า Cab 4 4 ประตูนะครับรุ่น S นะครับราคาอยู่ที่ 600,000นะครับ86,000 บาทนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนะครับพร้อมล้อแม็กเนี่ยราคาจะอยู่ที่ราคาดาวอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับก็จะได้ล้อแม็กซิ่งแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาย RE 30เช่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลาย RE 30นะครับหรือเป็น TE นะครับมีลิงแดงหยอดแดงนะครับหรือจะเป็นล้อนะครับหรือว่า CE 28นะครับลูกค้าก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าได้ทำการแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาเลยนะครับเป็นลูกค้านะครับได้แต่งเป็นล้อนะครับ RE 30นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อลายอมตะอีกลายหนึ่งนะครับที่ลูกค้านะครับให้ความนิยมมากนะครับในหมู่แต่งรถซิ่งนะครับตัวนี้นะฮะฝาครอบนะครับฝาครอบเบรกนะครับ แต่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ น็อตล้อนะครับ สีฟ้านะครับออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แถมตัวฝาปิดดุมให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจุ๊บเลดนะครับเราก็มีให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นงาน milling นะครับก็จะเป็นออกสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับตัวนี้เป็นงาน milling เลยนะครับยางนะครับตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นยาง 255/55 นะครับหรือที่เราเรียกว่าซีรีส์55 นั่นเองนะครับแก้มยางนะครับก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าสายซิ่งแบบใช้งานนิดนึงนะครับตัวนี้ยางจะหนานิดนึงนะครับก็จะให้ความเงียบแล้วก็ความนุ่มนวลมากกว่ายางบางนะครับตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับการบรรทุกด้วยนะครับตัวนี้นะฮะลูกค้านะครับตัวนี้ไม่ได้โหลดนะครับผมก็ปล่อยแบบตามสเต็ปเลยนะครับตัวนี้นะครับออกยีราฟแคะนิดๆนะครับตัวนี้นะฮะแล้วทีนี้เรามาดูล้อหลังกันบ้างนะครับตัวนี้นะฮะ ล้อหลังก็เหมือนเดิมนะครับสเปคทรงนะครับลูกค้าไม่ได้โหลดนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ล้อ RE 30เนาะนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับตัวฝาปิดดุมนะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับล้อสีน้ำเงินเนาะนะครับล้อนะครับเห็นไหมครับ milling นะฮะน้ำตาลนะครับก็จะเข้มนิดนึงนะครับยางเบอร์55นะครับตัวนี้นะครับ หน้ายาง255นะครับซีรีส์ยาง55นะครับตัวนี้นะครับก็ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแล้วก็ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะถนนของลูกค้าได้อีกระดับหนึ่งนะครับตัวนี้นะเพราะว่าหน้ายางมันจะกว้างนิดนึงนะฮะแล้วทีนี้นะครับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัว สี่ประตูรุ่น S นะฮะตัวเตี้ยนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นปิดท้ายสำเร็จมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แผ่นปิดท้ายมาให้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่น L หรือว่า LDA เนี่ยนะครับมันก็จะมีกันชนท้ายแบบแนบสนิทนะครับมาจากโรงงานนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะสี่ประตูเริ่มต้นตัวเตี้ยนะครับรุ่น S นะครับมันก็จะไม่มีตัว กันชนท้ายมาให้เนาะนะครับทีนี้เรามาดูมิติด้านนี้กันบ้างนะฮะเห็นไหมครับพอแต่งเข้าไปแล้วนะครับ ดีไซน์ออกมาสวยมากนะครับหล่อซิ่งจบเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะ ฟิล์มลืมบอกเลยนะครับ ฟิล์มตัวนี้เนี่ยลูกค้านะครับ เลือกเป็นฟิล์มเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟิล์มใสเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ความเข้มน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ ตัวนี้นะฮะ ความเข้มนะฮะสวยนะครับ มันก็จะตัดกับสีขาวเลยเห็นไหมครับ บอกได้เลยว่าที่เรานะครับประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับ แต่งจบทุกคันนะฮะแต่งจบทุกคัน แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีการ fitting ตัวชุดแต่ง Transformer ขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังรอสั่งขึ้นบล็อกขึ้นโมผลิตอยู่นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็สอบถามบีหรือว่าทีมงานเซลล์นะครับ พี่น้องทุกคนเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับสำหรับตัวรุ่นนะครับ4ประตูรุ่น S นะครับตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับวิทยุนะครับ ตัวนี้จะไม่มีหน้าจอมาให้นะครับ แต่ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ USB นะครับ เวลาลูกค้าไปโหลดUSB นะครับโหลดเพลงมานะครับ เราเสียบตรงนี้แล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะครับ หรือจะต่อช่อง AUX นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ ผ่านช่อง AUX เป็นระบบเสียงนะครับ เป็นเสียงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ แผ่น CD นะครับ ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เพียบพร้อมไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะ นำรุ่นนี้เนี่ยนะครับไปแต่งเครื่องเสียงเพิ่มนะครับ ก็จะเหมาะกับลูกค้าแนวเล่นเครื่องเสียงนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะฮะคอนโซลเกียร์นะครับ ยกสูงขึ้นมาเลยเห็นไหมครับรุ่น S นะฮะจะแตกต่างกับบางรุ่นนะครับ ในท้องตลาดเนาะบางรุ่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีคอนโซลมาให้นะครับในบางรุ่นนะครับ ตามท้องตลาดตัวนี้ก็ไม่มีคอนโซลมาให้นะครับในบางรุ่นนะฮะถ้าเทียบแล้วว่านะครับตัว อีซูซุนะครับตัว Cab S นะครับ4ประตูรุ่น S เนี่ยนะครับให้มาแบบว่าเพียบพร้อมมากนะครับ ในราคา 680,000 นะครับ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงกลางเราก็มี ที่ใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ แล้วประตูด้านข้างก็มีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ในท้องตลาดเนี่ยบางรุ่นเนี่ยยังไม่มีมาให้เลยนะสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็บอกได้เลยว่า อีซูซุเราเนี่ยนะครับให้นะครับ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยเพิ่มขึ้นมามากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสมกับราคาที่ สมควรนะครับ 686,000 บาทนะครับ ไม่แพงมากนะครับไม่แพงเลยแหละนะครับ ถ้าเทียบกับออปชันที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากนะครับ ในราคาที่ลูกค้ายอมจ่ายเนาะนะครับ ตัวนี้นะฮะเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า เป็นทรงสปอร์ตด้วยนะครับ ทรงแบบรถสปอร์ตเลยเห็นไหมครับ ปีกเบาะสวยนะครับ แล้วก็เดินด้าย นะครับ ด้ายเทาให้ด้วยนะครับ เทาเทาขาวๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เดินตะเข็บนะครับ ตะเข็บด้ายมาให้เลยนะครับ สวยนะครับ ดีไซน์ได้อย่างลงตัวเลยนะครับสำหรับภายในนะครับ คอนโซลนะฮะออกสไตล์แบบ บึกบึนนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กระชับบึกบึนเลยนะฮะตัวนี้ โอเคเนาะสำหรับภายในนะฮะ ครับ อีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งของเรานะครับ นอกจากมีโปรโมชั่นดีๆแล้วนะครับ เรายังมีบริการนะครับทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ เรามีบริการส่งรถให้ทุกจังหวัดด้วยนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ เชื่อมั่นในเรานะครับ แล้วก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่ได้ออกรถกับเราไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า4-500 คันนะครับ ต่อปีเนาะนะครับสำหรับอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งของเรานะครับ ก็เพียบพร้อมไปด้วยนะครับ ของแถมที่มากมายนะครับ ที่ลูกค้าอยากได้นะครับ หรือการตกแต่งรถนะครับที่ B นะครับได้นำเข้ามาผลิตมาตกแต่งให้ลูกค้านะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นความเชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า B เองก็ มีชื่อเสียงนะครับ ก็มีชื่อเสียงอยู่บนนะช่อง YouTube หรือว่าตามเพจต่างๆอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็เป็นคนที่เน้นในเรื่องของการตกแต่งรถยนต์เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าที่บอกได้เลยว่านะครับ ให้เยอะกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ ลองทักทายกันเข้ามาได้เนาะก็ขอฝากโปรโมชั่นแล้วก็ขอฝากอีซูซุประกิตมอเตอร์ไว้ด้วยเนาะนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะทักทายนะครับ สอบถามข้อมูลโปรโมชั่นหรือว่าสเปคเรื่องการตกแต่งรถกันเข้ามาได้นะครับ อยากได้ทรงไหน อยากได้แบบไหนนะครับ เราจัดให้จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไป ใช้เวลาแต่งเองเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเวลาจะไปร้านประดับยนต์ร้านแม็กหรือว่าร้านอะไรก็ได้ที่ลูกค้าอยากไปแต่งเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ใช้เวลากันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วเนาะนะครับ ลูกค้าก็ทำงานนะครับส่วนมากนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาไปแต่งเองหรอกนะครับ โอเคเนาะนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับ ผมบีนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ